ครับวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันตัวแรกเลยดีกว่าเป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับเป็นเจ้า ไดโนเสาร์ โอ้โห ดูสิครับ ตามันโหดมาก ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันมาวิ่งเป็นเพื่อนกันดีกว่า โอ้แบคคิโอซอรัส วิ่งแข่งกันนะครับกินเนื้อจะวิ่งช้ากินพืชจะวิ่งเร็ว นี่อันนี้ก็คือ ลูกของมัน ครับแบคคิโอซอรัสเหมือนกัน เป็นไงครับ แล้วตัวนี้นี่มาวิ่งแข่งกันสิ ไทแรนโนซอรัสเหมือนกัน อันตัวนี้มีเพลงด้วยครับ เพลงมันเฟี้ยวมาก ดูตัวอื่นบ้างดีกว่า zebra ม้าลาย แล้วก็นี่ ไทรเซราทอป elephant dog ไงครับ โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็วมากครับ นี่แล้วก็ chicken แม่ไก่ แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่งละกันครับเป็นเจ้าไดโนเสาร์สีแดงโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับ